กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะอยู่กับผมออสการ์เกมมิ่ง วันนี้ก็ จะมาขับรถ Mazda rx7 ใช่ วันนี้เป็นอิตาชะ <laughs> เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ เป็นตัวละครอนิเมะนะครับผมชอบดี ก็เลยไปเจอใน mod ตัวหนึ่ง mod ของ Google โอเคนึกว่าอะไรโอเคโทรมาตกใจ โอเค ก็จะเป็นตัว Google ผมก็ไปเจอมาก็เลยอยากลอง ก็เลยมีสีตัวหนึ่ง มันมีสีอนิเมะผมก็เลยแบบใช้ก็ใช้ อันนี้ใช้จริงๆนะท่านผู้ชม โอเค ก็ไปเริ่มกันเลย ปุ๊บ งั้นเปิด photo mode ไว้ มันมีรถแมลงสาบอยู่นะ อย่าคิดปะเดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปนะ คลิปหน้านะท่านผู้ชมนะ อันนี้พูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะ คลิปหน้าจริงๆ แบบ โอเค ไป คลิปนี้อาจจะไม่มีเสียงพูดนะเพราะว่าวันนี้ผมขี้เกียจพูด ใช่ท่านผู้ชมผมขี้เกียจพูด คือเมื่อคลิปก่อนอ่ะ ผมลง GR86 ไปใช่ไหมคนดูก็ไม่ได้เยอะหรอก เลยต้องขับรถ RX7 ตัว อะไรวะ ตัวอิตาชามั้งตัว RE นะครับผม อีโร ตัวละครนี้ก็รู้สึกว่าไม่เคยดูนะ มันคือการ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ย อีโรโทวะอีโรโท อีโรโทวะอี เนี่ยรู้ว่ายูโร ชื่อมันมีตัวไอแล้วมันจะพูดยากขออภัยนะ เคยมีประสบการณ์ไหมเอาจอยสติ๊กอะ คือต้องเอานิ้วจอยจับจอยสติ๊กมาท่านผู้ชม คือแป๊บนึงนะขอพันกันนะ ก็เอาจอยสติ๊กเนี่ยมาเป็นแบบพวงมาลัยแบบเราเลี้ยวค่อยๆท่านผู้ชมก็คือเราก็เลี้ยวอ่อนๆแล้วก็เลี้ยวเต็มดิฟค่อยๆอ่ะ แล้วก็ตีโค้งอ่ะก็คือตีพวงมาลัยแบบเบาๆก็คือ ประมาณนี้นะให้ดู replay มันจะเป็นยังไงนะอันนี้ผมขับไปก่อนเนาะ คลิปนี้รู้สึกว่า stream ใน YouTube ไม่ได้โดนถาวรไป มันจะมีช่องทางของ Twitter เอ้ยไม่ใช่ Twitter อ่ะ Twitch กับ Blurb เอ้ย Blurb เนี่ยผมไปเจอใน TikTok อะมันเป็นแบบค่ายใหม่อะมั้งน่าจะเป็นคล้ายๆแบบคล้ายๆอะมั้งคล้ายๆค่ายนี่ Twitch อะ แล้วมาเล่นแล้วมาลงกับ Blurb อะน่าจะใช่ คล้ายๆกันแหละคือ Twitch ไม่เคยใช้อะ เคยใช้ลองแล้วนะก็คือไม่มีใครดู yes คือมีของ Blurb อยู่ก็คือไปเจอใน TikTok ใช่อันนี้คือไปเจอใน TikTok แล้วนะ ก็เลยแบบเดี๋ยวลอง live stream นะอันนี้ผมแบบอยากลองเฉยๆคุณดูก็ได้ โอเคมีเรื่องแล้วก็มีเรื่องนึงที่ผมแบบไม่เคยเป็นไอ้เรื่องนึงเรียกว่าอะไร ผมเคยเป็นสักเคยเป็น VTuber อยู่เคยมาลองไลฟ์สดแล้วในเกมใน VTuber มั้งพูดคุยกันแต่ว่าผมไม่ได้พูดคุยเล่นเกมแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร นั่นแหละ โอ้โห โอเค โอเค ตะกี้ตอนนี้ผมก็ขี้เกียจเปิดกล้องใช่วันนี้ขี้เกียจเปิดกล้องนะ เฮ้ย เอ้ยโอ้ ดีนะเนี่ย save ทัน save การที่ว่าทันอยู่นะ ความโอ้ยเยอะเกิน ถ้าจริงนะของไอ้ที่หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรวะ ของเบลออะไม่มีคนไทยสักคนน่าจะมีแต่ฝรั่งมั้งน่าจะมีเซิร์ฟเอเชียไทยมีนะ จะไม่ผิด หรอ คือเดี๋ยวผมบอกก่อนเวลาการเล่นตอนนี้เป็น140 ชั่วโมง ว้า140คือ ก็คือ140ชั่วโมงเนี่ย ผมไม่แน่ใจเลย คือตอนที่ผมเล่นเกมไปเรื่อยไปเช็คเวลาการเล่นแล้วคือกลายเป็น140ชั่วโมงซะงั้นน่ะ โอ้โหนี่ผมเล่นบ่อยขนาดจนแบบเวลาการเล่นของ Steam แบบมันเต็มขีดจำกัดหรือเปล่าเนี่ย โอเค เบรกแรงๆนิดนึง นี่โชว์แบบนี้เลย <laughs> อนิเมะมันก็มีคนทำอยู่นะผมก็ทำอยู่สักพัก ก็คือ Initial D อ่ะ มันทำแบบก็คือว่าเอาล่องขึ้นคือไอ้ฝั่งตรงเนี้ยไอ้ฝั่งตรงนี้ตรงนี้เลย นั่นแหละเห็นในภาคแรกตอนที่แข่งกับนากาซาโตะอ่ะ R32 อ่ะ ที่เนี่ยในอนิเมะนะ คลิปต่อไปน่าจะเป็นด่านอื่นนะอากากิเนี่ยจะเปลี่ยนละ คงเปลี่ยนเป็นอากากิบ้างท่านผู้ชม เฮ้ยผมมีรถคันหนึ่งจำไม่ผิดมีรถหมายเลข3เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีรถหมายเลข3หมายเลข3เร็วนะเหยียบไม่ถึงครึ่งทางทะลุไปแล้ว ไม่เหยียบครึ่งทางก็คือทะลุแล้วเลยนะโอเค ก็สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้ เวลามันเลี้ยวมันเป็นยังไงโอเค ให้ดูอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือใช้ F โหมันสั่นๆอ่ะ พวงมาลัยมันเป็นอย่างนี้ด้วยนะ โอ้ นี่ปุ่มอะไรของ RE เหรอ เห็นแต่อะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวอยากเห็นผมทำ cam tool ไหมคลิปมันต้องยาวหน่อยนะโอเคนะ หาช็อตก่อน มันไม่เหมือนคนเลย ก่อน อันนี้มันคุ้นๆว่ะ ไอ้ตะกี้ผมทำอะไรบางอย่าง นี่ไง อาจจะทำแบบนี้ได้อยู่แล้วโอเคเดี๋ยวหา อันนี้ก่อน อันไหนอันนี้มัน อันนี้น่าจะได้มั้ง ว่าโอเคได้กด F7 นะครับ คือเวลาผมทำต้องทำทีละเฟรมก็คืออ่ะเดี๋ยวให้ดู ไปฝั่งนู้นไอเดี๋ยวฝั่งนู้นมันยาวไปปะ เดี๋ยวขอเล่นก่อน yes โอเคได้แล้วไปฝั่งนู้นใช่ไหมให้มันไปฝั่งนู้น แล้วทีนี้มันจะมาเลี้ยวแบบอย่างนี้ใช่ไหมโอเคเวลาผมใช้ cam tool ก็คือไปที่ transform อะ ไปที่ตรงนี้ นี่ ไปที่ x y x y z อะแล้วก็ไปที่ pitch roll อะไรต่างๆอะกดคลิกคลิกคลิกแล้วก็ทำทีละเฟรมอย่าทำเฟรมเยอะนะไอทางตรงสุดในวันนี้ผมทำไปนี่ก็นานเกิน แบบนานมากอะบอกไว้ก่อนกดดาวก่อนทำเพจ frame rate นี่ตกควันมาเลย โอ้ โอ้ นะครับ โอ้ ถึงว่าอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะ ทำแบบทีละเฟรมอย่าทำเฟรมเยอะมั้ง เอาเฟรมกี่เฟรม14เฟรมนี่เกินไปแล้วมั้งน่าจะ เดี๋ยวให้ดู ปุ่มผมเอาประมาณไหนเท่าไหร่ก็ได้อะเช่นผมเอาประมาณนี้ ประมาณนี้ก็พอมั้ง วันอีกแล้วเวลาเลี้ยวรถมันมีกริปด้วยเหรอ ไปแล้วโอเคน่าจะได้แล้ว กดปุ๊บฟิว โอเคได้แล้ว H แล้วดูนะท่านผู้ชม ผม processing ได้ประมาณ แถวนี้โอ้ไปแล้วโอเคเลย โอเคแค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย ไอเสียงบีบเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยสอนนะไปแล้ว